สวัสดีครับ ตอนนี้หนึ่งฟิชชิ่งครับ ก็มาเที่ยวที่ บุรีรัมย์ครับ อันนี้มาที่ปราสาท เมืองอะไรนะ ชื่อปราสาทอะไรนะ ปราสาทเมื่องต่ำ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แวะมาครับทริปนี้ ตามเพื่อนยังไม่ทันเลย ก็สวัสดีครับพบกับหนึ่งช่องหนึ่ง ฟิชชิ่งครับ วันนี้ มาตกปลาครับ แต่ว่า มีภารกิจบางอย่างที่ต้องไปครับ เลยพลาดไปครับ ไม่ได้ตกปลาไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ก็เลยแวะเที่ยวเอาเลยครับทริปตกปลาครั้งนี้มา พลาดครับฟิวขาดแต่ดันได้ไปทำธุรกิจอย่างอื่นก่อน เลยไม่ได้ตกปลาเลยไม่มีบรรยากาศตกปลาให้ดูครับ วันนี้เราก็เลยมาเที่ยวแทนครับ นี่ครับปราสาท ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ มันก็จะสั่นๆหน่อย นี่ครับปราสาทเมื่องต่ำ ภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวครับ ครับบรรยากาศ
กูถ่ายเองก็ได้ เอายืนสองคนยืน สองคนมือยืน
ดูบรรยากาศรอบๆครับ
เอามือนี้เออ หนึ่งสอง เดี๋ยวนั่งมาเดี๋ยวนั่งนั่งนั่งแล้วก็ นั่งแล้วก็นวด นวด จับขาจับเลยนะ ไม่จับขามาแล้วจับขา
มาดูบรรยากาศข้างในครับ
จับขาด้วยจับขายกมือด้วย
ข้างในบรรยากาศ
อย่างนี้พี่จะก็กลมๆไป
ภาพสลักดอกบัวแบบทิศ เป็นภาพสลัก
โอ้โหมันละ
นี่ภาพสลักแต่ มันเริ่มเจือจางเลยเป็นดอกบัวแบบทิศ
เขาใช้ปูนป่าวะเนี่ย
คิดดูอะไรหินตัดอยู่ตรงบ้านชายที่สามอ่ะใกล้ๆบ้านไอ้หนึ่งอ่ะที่เราอยู่อ่ะเนี่ยคนหินมาจากนู่นมาสร้างปราสาท
พี่ถ่ายเบื้องหลังให้หน่อยเอา
นี่ตรงนี้เป็นลาน
ถ่ายหน่อยพี่ถ่ายตรงนั้นแหละถ่ายหน่อย
เอายัง หนึ่งสอง
โอ้เดี๋ยวน้ำตัวเราคุณหน่อย
เอายืน
ต้นมะม่วงต้นหนึ่งได้
มีใครกูได้ไหม พูดมาท่านมีลูก
บรรยากาศข้างในปราสาทครับ
เดี๋ยวให้คือประเทศส่งมาให้ทางบัญชีด้วย
สวยมากครับ
ไม่ อย่างนี้ตรงนี้ ชัดไหมนี่
บรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในปราสาท ก็จะมีต้นไม้ มีร่ม มี บ่อน้ำนะครับ คลิปนี้ก็พาตกปลาไป ก็มาแวะเที่ยว เลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะครับได้เวลากลับบ้านแล้ว รถจะออกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทริปหน้าตกปลาเจอกันแน่นอนครับทริปนี้มาเที่ยว เอาบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆนาๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ